สวัสดีจ้า พบกับช่องสวนทอฝันเกษตรวันหยุดจ้ะ วันนี้ก็น่าจะเป็นคลิปค่อนข้างซีเรียสจักหน่อยหนึ่ง เนื่องจากเราเป็นเกษตรปลอดสารเนาะ เกษตรอินทรีย์ มันก็คงต้องมาพร้อมกับปัญหาที่เราต้องพยายามแก้ไขแล้วก็ฝ่าฟันมันไป ปัญหาที่จะมาเล่าวันนี้ก็คือ นี่ เชื้อราเล่นงานแล้วจ้ะ ฝนตกหนักก็จะเป็นเชื้อรานะจ๊ะนี่ ตอนนี้กำลังจะทดลองเนาะว่าจะใช้ชีวภัณฑ์ตัวไหน มากำจัดเชื้อราตัวนี้ มันก็จะทำใบแห้ง ทำให้ใบแห้งเนาะ มันจะเริ่มเป็นจากยอดก่อนนี่ ใบแห้งอย่างนี้ ลงโคนต้น ถ้าเอาไม่ทันก็น่าจะยืนต้นตายเป็นใบแห้งนะจ๊ะ นี่ใบแห้งเขาเรียกใบมัมมี่เนาะแบบนี้เลย เริ่มเหลือง เท่าที่อ่านดูก็คือต้องฆ่าเชื้อราก่อน แล้วก็บำรุง เหมือนคนเราเวลาเจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบายเนาะ ก็ต้องฆ่า เอ้ย ฆ่าเชื้อโรคก่อน แล้วก็กินอาหารให้มันครบห้าหมู่ ต้นไม้ก็คงน่าจะคล้ายๆกัน นี่ เป็นใบแห้งนะจ๊ะ พอฝนมาปุ๊บ อากาศมันมีความชื้น เชื้อรามันก็จะมา แต่ดีอย่างหนึ่ง มันเริ่ม ให้ดู มันเริ่มแตกยอดอ่อนเนาะนี่ มีคือกันยอดอ่อน ใบอ่อนที่มันเริ่มแตก นี่ เริ่มแตกยอด เอ้า ต้นไม้มันยังสู้ เราเป็นคนเราก็ต้องสู้คือกัน นี่ เชื้อราเล่นงานแล้วจ้ะ เชื้อราเนาะ อันนี้ใบยังไม่คลิก เป็นมัมมี่ เมื่อกี้เดินสำรวจแปลงก็มีหลายต้นอยู่เหมือนกัน นี่แหละ ฝนเข้ามาเพื่อให้ความชุ่มชื่น ให้ต้นไม้ชุ่มฉ่ำ แล้วก็ทิ้งปัญหาไว้ให้เราตามแก้ไขอีก นี่ เชื้อราเล่นงาน นี่ ใบมันก็จะเริ่มเป็นแบบนี้นะจ๊ะ แต่เขาก็พยายามสู้เนาะ พยายามเอาอาหารจากที่เราใส่ปุ๋ยมาแตกยอด แตกใบอ่อน ที่หน้าที่ของเรา ก็คงต้องจัดการพวกเชื้อราที่มันมากัดกินใบพวกนี้เนาะ วันนี้ไม่ได้พาเดินไปดูถึงท้ายสวนนะจ๊ะ เพราะว่าจะต้องรีบฉีด วันหยุดอาทิตย์นี้ก็มีน้อยเหลือเกิน ต้องใช้สอยอย่างประหยัด หยุดแต่กลางวันนะจ๊ะ เดี๋ยวก็ต้องไปเข้าเวรกลางคืนอีก ก็เลยต้องมาจัดการ สารพวกนี้มันเป็นเชื้อรามีชีวิตเนาะ เราจะต้องฉีดตอนช่วงที่แดดลางๆ แถวบ้านเองเรียกแดดลางๆเนาะ แดดอ่อนๆ ถ้าฉีดตอนแดดจัดมาก เขาจะทำงานไม่ได้แล้วเขาก็จะตาย นี่ มันเป็นเริ่มเป็นใบมัมมี่ มีต้นหนึ่งที่ยืนต้นตายเหมือนกัน แต่จัดการไปหมดแล้วเรียบร้อย นี่คือซาก รอยหักกิ่งดูไม่พบหนอนนะจ๊ะ ไปเปิดอ่านข้อมูลงานวิจัยก็คือ เป็นเชื้อรานี่แหละ เราใช้ชีวภัณฑ์ของบริษัทนี่เนาะ เดี๋ยวเผื่อใครสนใจ เดี๋ยวเราจะเอามาจำหน่ายให้ แต่ยังไม่ใช่ตอนนี้นะ ต้องหาทุนก่อน ซุปเปอร์ไคโตเนาะ ตอนนี้ก็คือจะฆ่าพวกเชื้อราได้หลายอย่าง ก็จะใช้ในอัตราส่วนหนึ่งต่อหนึ่งนะ ถังฉีดยาของเราอันนี้คือสิบหกลิตร ก็ใส่ไปประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะพูนๆ ก็สิบห้ากรัมถึงสิบหกกรัมโดยประมาณเนาะ แล้วก็อันนี้ฆ่าเชื้อรา เสร็จแล้วเราก็จะให้อาหารบำรุงเขาคือใช้ตัวนี้นะจ๊ะ กรดอะมิโนชนิดน้ำหรืออะมิโนมิก เราจะใช้ตัวนี้ เราก็ผสมกับสารจับใบเหมือนเดิมจ้ะ เขาบอกว่าก่อน ก่อนที่จะไปฉีด ต้องคนถัง เอาไม้คนอย่างนี้เลย คนให้เชื้อมันกระจายดี เราก็เอาไปฉีดจ้ะ นี่เราผสมไว้ก่อนหน้านี้แล้วแป๊บนึง ก่อนที่จะพาไปดูต้นไม้มันตาย ส่วนจะได้ผลหรือไม่ได้ผล คงต้องฝากเพื่อนๆ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ อาทิตย์หน้ามีวันหยุดอยู่จ้ะ เดี๋ยวจีมาพาดูเนาะว่า ไอ้ที่มันเป็นใบมัมมี่ ใบเหลือง ใบแห้ง เนื่องจากเชื้อรามันเล่นงานเนี่ย เราฉีดตัวนี้ไป ซุปเปอร์ไคโตซานนี่ แล้วก็ให้อาหารเขาคืออะมิโนมิกไป อาทิตย์หน้ามา เขาจะรอดหรือเขาจะฟื้น หรือเขาจะจากเราไป อันนี้ก็ต้องมาลุ้นเนาะ ก็อยากขอกำลังใจจากเพื่อนๆทุกคนนะคะ สู้ไปด้วยกันนะ เกษตรอินทรีย์ เกษตรวันหยุด กับสวนทอฝันเกษตรวันหยุด คลิปนี้ก็ลาเพียงเท่านี้ วันหยุดหน้าในสัปดาห์หน้าจะมาอัปเดตคลิปหลังจากเราจัดการเชื้อราผ่านไป ประมาณ ห้าถึงเจ็ด วันนี่แหละเนาะ ว่ามันเป็นยังไง ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยจ้า วันนี้สวัสดีจ้า